สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ โปรดพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ครับก็มาดูสูตร เด่นล่างนะครับงวดที่แล้วที่ลงให้ไปนะครับ เด่นล่างตัวเดียวนะครับคือเลข8นะครับก็เข้า เลข8นะครับมาหลักหน่วยนะครับ ผลการออกรางวัล นะครับผลการออกรางวัล 2 8 6 0 5 1 ข้างล่าง38นะครับ8ก็เข้า หลักหน่วยล่างนะครับ ทีนี้เรามาตามต่อในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2563นะครับเราจะได้ตัวไหนนะครับ เด่นล่างนะครับ ครับก็มาดูสูตรนะครับสูตรเป็นมาอย่างไรนะครับ สูตรนี้ผมเลือกตั้งแต่งวดวันที่16สิงหาคมนะครับ เพื่อหาผลในงวด ต่อไปคือในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2563 สูตรนี้ผมจะเอาหลัก10บนนะครับมาบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ เราก็มาทบทวนสูตรกันนะครับ1บวก8ก็เป็น9นะครับ ก็ได้9นะครับ9บวก8ก็เป็น17เราเอาแต่เลข7นะครับ8บวก7ก็เป็น15เราเอาแต่เลข5นะครับ9บวก9ก็เป็น18เราเอาแต่เลข8นะครับผลการออกรางวัลงวดวันที่16ตุลาคม งวดที่ผ่านมานะครับเลขออก286051ข้างล่าง38นะครับ ก็เข้านะครับ เข้า38นะครับ ทีนี้เราก็ มาคำนวณในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับสูตรนี้ผมจะเอาหลัก10นะครับ หลัก10บนบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ บวกกันเลยนะครับ5บวก8ก็เป็น13นะครับ13เราเอาแต่เลข3นะครับ วางไว้เลยนะครับ เลขเด่นของเราคือเลข3นะครับงวดที่จะถึงนะครับ เด่นล่างนะครับ สูตรนี้นะครับ วันที่1พฤศจิกายนนะครับ63นะครับมาลุ้นกันนะครับ คือเลข3ตัวเดียวนะครับเด่นล่างนะครับ เข้าต่อเนื่องนะครับสูตรนี้นะครับ ชอบก็นำไปใช้นะครับ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ ก็พิจารณาดูนะครับขอให้เดินดีนะครับ ในงวดที่จะถึงนะครับ ขอบคุณครับ